สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นตอนแลงๆวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับผม มาฟังปู่นะครับ ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดมื้อนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสกพารวยนะครับเด้อไปฟังกันเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมไปฟังกันครับผม
พิจารณาจงพิจารณาชมจงยึดแต่ตัวมันถือได้ยึดตัวมันผีเตอร์คือว่าตาดีกัน เลี้ยงหันว่าถือว่าจังว่าเป็นทุกข์เป็นนะ เอาแต่ตัวถือหนังอีร่างกองกอย แล้วไปหาเอาหลายหลายตัวมันว่าถือขี้ข้านนับ ท่านตัวออกมาเออขี้ข้านเกลือหลายพอ สาธุเด้อให้ถือเด้อพอว่าฉัน ทั้งรถตาลีว่าเบิ่งนี่ มาบอกแต่พอไม่ดักพอเอ้ยให้ถือเรื่องไปว่า จะพูดหนักนะ ให้ยึดว่าถือว่าถือตัวไหนแบบพอยึดตัวไหนมันจะถือถือว่าที่หนึ่งนี่ว่าฉันว่า ลอตเตอรี่กับว่าเขามาขายได้หนึ่ง สงสัยเขาว่าอยากได้เงินนะอืม เขาเอาพ่อแล้ว มาคักมาแรง มาคักมาแรงแท้มาขวดมาพ่อ เออ มันเหลือพอพอโตมันถือออกมันเหลือเหลือคือเก่าฉันว่า ไม่เยอะ เอออีพ่อเราตัวไหนหยิบเหมือนลอตเตอรี่เขาเหมือนทุกแผงแล้วว่าฉันว่า
อืม
เพราะว่ามันมีรางวัลมันมีรางวัลไข่มดแดงเน่าได้ไหมพ่อ ไข่มดแดงเน่าย่างนี่มันว่ามีไข่มดแดง มันไม่ได้เน่านอนหรอก
อืม
มันมีแต่บ้านได้ที่นั่นน่ะ ไข่มดแดงมันว่าค่อยไม่เน่า เออทำไว้เอาไปดองไว้แล้ว เออเอาไปดองไว้ใต้ต้นดวง ดองไว้จนเน่าจนเสียวันนี้ว่าสิว่าเอาละพ่อนายว่าท่าน เป็นงานใครว่าแดงเน่าว่าเอาหลักว่าท่าน ไม่เอาเดี๋ยวเธอจะรู้ถึก รักแม่ได้อีกเดี๋ยวจะรู้ถึกผ่านว่าอีกอย่าง ผู้ใดกลับเอาไม่ เอาว่ามีเจอไม่กินวันที่หนึ่งให้ไปเอาใช้พอบ้านที่หนึ่งให้ไปเอาใช้ให้ไปบ้านเสียเสือนว่าไป ให้ไปบ้านผู้ใดพอพ่อใดวิทย์มีวิธีบ้านถวายมาว่าเอา เอาบ้านแม่คู่นั่นแหละว่าบ้านแม่คู่ผู้ใดว่ามี แต่ว่าอ่อนว่อนขอพรจากพ่อ ทิ้งทักทิไปงั้นถือว่าไรกัน เอองางมากขั้นผู้ใดว่าตาบอดกับพ่อถือเดี๋ยวเห็นนี่พ่อว่า เอาไว้ย่างย่างว่าอ้อ อันนี้คือว่างเลขที่แม่ครูเหรอ แม่นอีหลีเลยว่ะ
อืม
ก็เขามาดิล่ะได้ดิล่ะ ถ้าพิจารณาก็จะไปเขาบ้านคิด ขั้นเขาบ้านคิดว่าได้ ขั้นเขาบ้านแม่ครูได้ อืมท่านเป็นจังท่าน อีหยังอะไร มันมีให้ที่ถูกทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านเลขที่ไม่มีอย่าไปหาเถาะแถวงหา จะไปป้นคิดหลังเด้อ ไปป้นเถียงหน้าเขาว่าอะไรหนังเลย ไม่ใช่ขี่ข้วยนั่นน่ะ ไปเหยียบขี่ข้วยมั้ง สิไปรักเอาของเขาว่าค่ะ อ้าวบ้านเลขที่เขาเคยเมื่อเจอที่ว่าว่าเบิ้งเนาะจักมันอิ่มหนังบังหูบังตา พัดว่าไปทางหลัง ลูกรักกะอึบกะยา ขั้นมาเลี้ยงคิวแล้วว่าเขาบ้านแม่คู่เราเขาที่ให้เอาคิวว่าพ่อจากบัตรคิวบ่ มันหลายผู้หลายคนได้พ่อจากบัตรคิวแล้วใช้หอดใช้ผัดบานี่ เอ้าลูกหลานมันหลายนะลูกเนาะ ก็คือได้จับบัตรคิวนั่นแหละลูกแท่งคิวกันว่าไรคือเขาเพราะว่าคนมันหลายมันว่า
จ้า
มันต้องเลยจับบัตรคิวว่าเขียนเอกเป่าต้องไปตั้งแล้ว
ครับ
เอาไปตั้งจับบัตรคิวซะให้มันแล้วมันถูกเราซะแล้ว
ครับ
ให้ว่าไปตั้งบัตรคิววันที่เท่าไหร่หนูจักว่า เอาวันที่สามสิบไป
วันที่สามสิบนะครับ
เริ่มวันที่สามสิบแล้วไปตั้งวัดคิว วัดคิวผู้ใดที่เขามาจังเสีย อืมเพราะว่าขั้นตั้งทันว่าใดแต่มันหลายก็มันงานกัน ต้องเลี้ยงคิวเขามา เลี้ยงคิวเขามา พอรับเท่าไหร่ว่าทันรับคนเท่าไหร่ว่าทัน อืมขั้นหลายหลายมันกับว่าไหวมาลูกเนาะมันกับที่คำนี้จากมันว่า
ครับ
จ้า
อืม เสื้อหอดวันที่หนึ่งได้วันเลยวันที่หนึ่งแล้ว เออขั้นรับคนหลายหลายมันกับว่าไหว เออมันถือว่าท่านการ พ่ออยากให้เราจักที่ทิพคน แล้วเขียนคิดว่าที่ทิพกับพ่อ
คิวสี่สิบ
เออหอดที่ทิพคนกับพ่อแล้วลูกเรา เอาหลายหลายว่าได้แบบ เอาเกินนี้ได้ว่าพ่อว่าได้ เอาจักหาทิพทักพ่อลูกหลานมันไม่จะพูดทุกคุณงานว่าเพิ่มเอาว่าได้ว่าได้พ่อว่า ว่าได้สิพ่อ โอ้ยจักเก้าทิพทักพ่อ รีบโตลูกรีบโตหลานได้ว่าท่าน ที่ทิพมันก็น้อยพ่อ ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองว่าท่านว่า เอาเก้าทิพนี่ มันหลายมันมาลูกมันหลายคนเลยเนาะ
แม่นล่ะพ่อ
จ้ามันสิเต็มอยู่
เอาคันให้ที่ทิพมันก็คือหน่อยพอ แต่ว่า เดี๋ยวพอพิจารณาเบิ่งกัน ถ้าเก้าทิพนี่มันคือคำนอนบ่ เออเฝ้าเฮ็ดแต่เช้าเอาเนาะ
ครับ
เอาเก้าทิพเราไป เอาเก้าทิพแล้วลูกแล้ว เอาเก้าทิพนั่นล่ะ เอาเก้าทิพเขาเออมาถือว่าท่าน เออเริ่มจับบัตรคิวตั้งแต่วันที่สามสิบเป็นต้นไปแล้ว จับบัตรคิว เออวันที่สามสิบหอดใช้ทองหอดวันที่หนึ่งก็อย่างว่าจะเลยที่โมงแรงบ่ได้ดิ จะเลยแล้วลูกแล้ว
ครับ
อย่าให้มันเกิน ต้องคำนึงอันมึงชักกันเออเก้าทิพมันถือเท่าดีปะแล้ว
ครับ
พันว่าที่ทิพลูกหลานมันหลายคนมันมาคบกันเพราะว่าท่าน เอาเก้าทิพย์กับเก้าทิพย์ แล้วพอสิจัดให้เก้าทิพย์แต่ว่าให้มันทันเวลาดิ ทันว่าทันเวลาว่าไรดิ อืม มาละ
ครับ
หอดวันที่หนึ่งเอาเก้าทิพย์ไปสักก้อนแล้ว
ครับ
เอาจับวัดที่เอาเก้าทิพย์คนเท่านั้นน่ะ ยากเกินว่าไรว่าไรเกินว่าถือว่าท่านว่าไรเด้อว่าเสียอีก
ครับ
เขาจักว่า เอามีจำเงื่อนจำกัด เอาเก้าทิพย์นั่นละให้มาแล้วมันเอาละ
เก้าสิบ
ผู้ที่เก้าทิพย์ผู้ใดล่ะก็ เอาบักเสียเถื่อนสิอ้าวเก้าทิพย์แม่บักเสียเถื่อน บักเสียเถื่อน เฮียกวง
<chuckles>
อืม
เอาไปถ่ายรายการว่าท่านขันมวยว่าท่าน เอาดันเขามาต่อคิวขั้นบักเสียเถื่อนมาบอกสิใครรู้ฟังดูดิ
ครับ
เออว่าพ่อพ่อพ่อเก้าทิพย์กับพ่อว่าท่านบักเสียเถื่อนว่า อืม ได้คือหรอก บารมีเขาสูงมั้ง มันก็จะได้ยืดดอกบอกว่าอะไรขั้นถวายน้อยพ่อแล้วครับเก้าทิพย์เออขอต่อกันขอขอต่อว่าได้ว่า บ่ฟังดิ ขั้นถวายน้อยก็บ่ฟังมาหาแห้งแห้งผักหลายเขาตามพุ่งวันเดียว
อืม
นกอากลาก เกินว่าได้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 ว่าเขียนเองก็ว่า บักเขียนเองนี่ต้องเฮ็ดให้มันดีแล้ว
ครับ
ต้องเขียนบัตรคิวให้มันถูกต้อง เออ ให้บัตรเขียนวันน่ะนะ ให้เป็นคิวที่เก้าที รู้จักว่า
จ้า
เราว่าต้องให้ใครมาต่ออีกเอาเท่านั้นบอกเขาเท่านั้นแล้ว
จ้า
นั่นล่ะ นั่นล่ะต้องทำว่าถึงเกินไม่ได้ ต้องทำว่าถึงว่าไรเอาเท่านั้นล่ะ เอา นั่นล่ะเพราะกับโพดผายได้แค่นี้ล่ะ รู้จักมั้ง
ครับ
แต่ว่าเวลามากกับว่าเขาคิ้วเขาคิ้วเขาคิ้วไปคิ้วเขาคิ้วมา ตามบ้านเลขที่นั่นล่ะ โอ้จะไปบ้านมาหาเฮงเลิกเขาบอกทอยดิ บ้านมาหาเฮงเมื่อไรแบบประตูที่ทับหัวเขา
<laughs>
งูก็สิตอดพ่อ เราหลังงูแห้งหลายแห้ง ไม่ตาปลาใหม่พ่อ ปลาที่ท้า ว่าอย่างงูอย่างเงี้ยว่าเราพ่อว่า ช่วงแห้งกับว่าได้ไหมประตูนะอย่าไปใกล้เด้อ มาถึงทับไป
ว่าที่บ้านแล้วปู่
มา เออมาบ้านพ่อพี่มันจังงามบารามตา บ้านเลขที่ก็เฮ็ดว่าเออเออ กับพักกันเบิ่งเอาฉันตัว ได้ไปลงบ้านลงเมืองแล้ว เข้าไปคิดว่าหลังงูตอดพ่อว่าเรา
<laughs>
ไปเข้าบ้านว่าหางแห้งว่าไรไหน มันต้องเข้าให้ถือบ้านแม่ละ
ครับผม
จ้า
มันดังท่านตัว
ปู่
เอาให้มันแน่นอนไปเลย
จานยิ้มแล้วด้วยปู่
เออใช้อาจารย์ที่
ค่ะ
บวชตั้งย่างไหน
ค่ะค่ะ
ได้เป็นจารย์
ยิ้ม
เออกับว่าจังท่านได้ กับว่าจารย์ ว่าว่าแต่บัวน้ำไหนคือว่าท่านเห็นขีดจักคือก็ได้เป็นจาน ว่าได้แค่ จานของเอฟที
ครับ
เออร่วมบุญมานำอีพาเนี่ย ร่วมบุญมานำยิ้มแล้วรวยกับว่าจะจานว่าท่านว่า จานยิ้มแล้วรวยว่าท่าน คือว่าท่านได้บวชคือว่าท่านได้คิดคือได้เป็นจานเลย อ่ะพ่อสึกไหวพ่อหายหายไม่โถไม่หลับไม่โถไม่หวานแล้วลูกเด้อหายเมื่อไหร่เมาหายท้องไหนมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าเอาเอาเดี๋ยวดีไม่แห้งหรอก ว่าไอ้หยังอีกบานจังว่าเป็นไอ้หยังดอกไม้ลูกคุกคัก เออ
ไว้ไว้เขาขึ้นวัด
จักว่าไอ้หยังดอกถวายนอน
ตั้งขากล่องอยู่
แล้วตื่นขากล้อง
ตื่นขากล้อง
มันงู
ขากล้องงามโพด
งูตั้งงูอะไร
เตือนหอดโง่ว่ะเตือนหอดฉาย
วันภาวะ
เตือนหอดฉายอยากจะของ เขาว่าฉายอยากฉายไอซียู
เออ
อันนี้เขาเออฉายไอซียู ถวายนอน พอท่านป่วยเขาก็เอามาเสียบแล้ว เป็นพันเป็นพวง
เออ
มันเป็นจังทัน
ใช่
จากว่าฉายไอ้หยังเป็นฉายไอ้หยังมุ้ยตื่นหอดฉายจากของ ตกใจว่ามันโง่ว่าฉันที่พอว่าวังนึงหัน แต่ว่ามันโง่หลายๆมากเนาะ กำลังฟังเพิ่ม คักแน่เนาะถวายค่ะ ว้ายด่วนมากแค่นึงตื่นหอดฉายจากของ เออแท้เจ้าดอก อันไหนก็ได้ดูได้กินได้ได้รักได้ พอบ่เมาจริงมึงเนี่ยเออตั้งใจว่าสิบ่เมาไหม ทำทาเมาคนของเจ้าออกมาถาร่าพระเจ้า อ๋อแต่บอกพระชาพ่อก็กินคือเก่าเนาะ พ่อเป็นโยมพ่อไม่ได้เป็นพระเนาะ เออปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติปฏิบัตินางพ่อปฏิบัตินาง ว่าผิดศีลที่พ่อบอกเลยเพราะว่าผิดผิดศีลผิดแต่เขาถือว่าถือเท่านั้น
<laughs>
ศีลบ่มี คักแน่ละ เออ คักแน่หยังวะเออวันนี้กระท้อว่าพ่อเบานั่นล่ะ ว่าอยากได้หลายตัวเก่าเท่านั้น จำไว้ได้ว่าที่หนึ่ง ให้บัตรที่หันมันถือแล้วบอกเสียเอง
ครับผม
รับเก้าสิบคนเท่านั้นพอ บัตรที่แรกกับว่าที่ทิที่ทินั่นแหละ ฉันว่าต่อร่องกันนั้นเป็นจังทันตัว ถ้าว่าที่ทิลูกหลานหลายขาลง ให้คิวที่ทิ พอที่ทิมันมาไม่รักบ้านติพอมันหลายแบบนี้ ใช้ตั้งได้บาทเขาว่าให้คืนได้พอ มันก็ไม่อยู่หรอกตั้งบ้านทางหนามันน่ะนะ ถ้าบอกว่าบ่เทียงพอวันนี้มีคนถือรางวัลที่หนึ่งว่ามี พอยกไก่ว่าพอว่าไก่ที่ละ
อืม
ลูกไก่ไก่นี่ดิ
<laughs>
ได้เงินบาทนี่
เออ
มันผู้ใดอีกเนาะบาท
<laughs>
มันผู้ใดอีกเนาะ
ไม่ได้รับสาย
อืม
ผมว่าคือตื่นเต้นแค่เนาะบาทว่าท่านว่า
<laughs> นั่งสลอสแลอยู่นี่แม่นบ่พ่อ
นางเรื่องนี้มีจักคนบ่มีจักคน
โอ้ย
แต่ว่าไก่นี่ล่ะ
เออ
นางเรื่องนี้ว่าถือจักคน คักแน่เนาะ รางวัลที่หนึ่งว่าถือแต่ว่าถือรางวัลที่สองได้รับพ่อว่า
อืม
เออ
ว่าถือกระตามมันเถาคอยมันถือได้ท้ายถังเอา มันเป็นยังถือว่าถือ นางฟังมัดมือมัดเว้นเลย มันว่าถือกายมันดูไป
อืม
คักก็แบบ รางวัลที่หนึ่งมันถืองาถือท่าแล้ว เมืองว่าหลายท้ายว่าเงาไอ้หลีมันกลับว่าไรที่ อืม นั่นแหละคิดเอาปฏิบัติเอารอคอยก่อนอืม
สองตัวท้ายเลยปู
รอคอยก็กะยังวะ กะยังว่าคิ้วคิ้วคิ้ว
อืม
กะยังว่าบักเขียนเอกเขียนไว้อยู่กะยังว่าซื้อเด้อ
เนี่ย
อ๋อ
คิว
จะถือว่าจังไหนถ้าพ่อว่าถือรางวัลที่หนึ่งนำเขาถ้าพ่อถือแต่รางวัลที่สอง
<laughs>
พอรางวัลที่สองหาไว้ก็ได้ ต่อรองอีกแต่อีนั่งก็ก่อน รางวัลใกล้เคียงก็ได้เนาะ
จ้า
ตรงๆเมื่อไรว่าพอรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งเรื่องทายอย่างหัวจักได้เรื่องทายนะนะว่า รางวัลที่หนึ่งมันไม่อย่างมันไม่ถุงอะไรอย่างว่า รางวัลที่หนึ่งมันไม่ถูก แต่ว่าถ้าทายท้องโตอียังเรื่องทายพอ ไอ้ยังเรื่องทายว่าดีๆ มันไม่อย่างว่ามันไม่ถุงเนาะว่าดิ เนาะพ่อคิดไหวนะ เลขท้ายของตัว เร็วท้ายไม่มีถุงนะ
อืม
อืม มันว่าไม่ถูก ปากในรางวัลที่หนึ่งมันเปียกไม่ถุงเลยพี่ มันได้ปวดหัวนะ
<laughs>
รางวัลที่ ท้องโตนะพอท้อง โตมันรางวัลที่หนึ่ง มันไม่ยังพอมันไม่เก่ามันไม่เก็บมันไม่เก็บถึงมันไม่เก่ามันไม่เก่าถึงมันไม่เก็บมันไม่เก็บถึงมันไม่แปด เราเรื่องความไม่ช้าโตเลยนะ ยิ้วทายนะนะพอยิ้วทายนะ มันเก็บถึงเก่ามันเก่าถึงเก็บ มันเก็บถึงเก่า คาดว่าเก่าก็คือเก็บเนาะคาดว่าเก็บก็คือเก่า มันก็เริ่มมีค่าเท่ากัน
เอา
ว้ายมาคักมาแน่
เอาทั้งสองเลยปู
เออตัดสินใจ
เอามานำกันบ่ปู่
ไม่เอาเก้าก็เอาเก็บไม่เอาเก็บก็เอาเก้า
อืม <chuckles>
คนสุดท้ายก็เฮียงกันสองหลอกว่าเด้อ
เฮียงกันซ่องรองมันบ่ปู่
อืม
อืม
ก็จักเสียให้ว่าจังไหนเนาะ ข้าเสียเอาเก้ามาใช้ก็ยังไม่เก็บอยู่ข้าเสียเอาเก็บมาใช้ก็ยังไม่เก่าอยู่เออจังนั้นมันเบาไงเบาช้านะโดนาโดตัง เมาหนักพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ
เอาจังชาติเหมือนไป
ครับ
ไม่อยากของใจบอกมา
มีแล้วปู่
คันว่ามีแนวของแนวของใช้ไม่จะของ
<laughs>
เอา
ครับ
เอาหายไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานหายก็ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อเอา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 
สาธุครับผม
สาธุ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับคลิปนี้สวัสดีครับ